ทำงานวันวันอังคารครับ
ทำงานอะไรกันบ้างไม่รู้
ทำงานออฟฟิศครับ
ออฟฟิศ มีออฟฟิศซินโดรมไหม ออฟฟิศซินโดรมงานนี้ก็ทำกันไปเนาะเราก็ทำงานตั้งแต่เด็ก ยันอายุมาก เราตายไปแล้วคนอื่นก็ทำต่ออีกงานนี้เกษียณอายุเท่าไหร่
ห้าสิบห้าครับ
early retire ไหม
มาตรฐานก็หกสิบครับที่มาเลเซีย
เท่ากันหกสิบ แต่ปฏิบัติไม่มี ไม่มีเกษียณต้องปฏิบัติต่อไปเพราะอะไรเพราะความทุกข์รอเราอยู่ข้างหน้า เรามีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วเนี่ย ความทุกข์รอเราอยู่ข้างหน้าแหละความ แก่กับความเจ็บรอ เป็นญาติของเราเราจะต้องได้รับมรดกเลยเนี่ย ที่เราทำทุกวันนี้จะได้เอาไว้ต่อสู้ จริงๆก็เป็นการว่ามันก็มีเวลาอยู่แต่ใช้ต่อเนื่องมันทำได้ยากหน่อย เนี่ยเราอยู่เจ็ดวันสิบวันก็ต้องกลับแล้ว พอกลับไปก็ทำงานใช้พลังก็หมดอีกแล้วมันเป็นอย่างนี้ มีคำถามไหม ปฏิบัติมาหลายวันมีคำถามอะไรบ้าง
ขอขอแนะนำเจริญสติให้สติดีขึ้นในประจำวันครับ
สติประจำวันก็พยายาม พยายามระลึก ที่เราพุทโธธัมโมสังโฆมีสติ เราทำอะไรอยู่ก็พยายามมีสติมีความรู้ ทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันจะค่อยๆดีขึ้น ทุกวัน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 ก็จะค่อยๆดี สงบจนว่าจิตมันสงบได้ สมาธิมันเกิดขึ้นมันจะช่วยพัฒนา อันอันดับแรกนี่เรายังไม่รู้จัก สติมันยังไงสมาธิมันยังไงต้องพยายามทำมากๆ
สังเกตว่าตอนสวดมนต์เสร็จ บรรยากาศก็สงบดีแล้วก็เหมาะสำหรับการเจริญสมาธิ ก็ที่บ้านควรจะทำยังไงจะควรจะเปิดเทปหรือสวดมนต์หรือแล้วก็มันจะได้ ผลเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันอันไหนที่สงบก็ได้ง่ายก็ทำอันนั้น เปิดเทปฟังธรรมะแล้วใจสบายก็นั่งต่อ แล้วสวดมนต์ มีสติก็นั่งต่ออันไหนที่เราชอบใจ รู้สึกมันมันดีสำหรับเราทำอันนั้น จริงๆเห็นธรรมะเนี่ยมันไม่ยากนะ ไม่ยากหรอกสงบอะไรเห็นมันนั่น จะทำยังไงให้สงบนี่แหละมันอย่างนี้ ทำไมมันไม่สงบมันต้องพยายาม ให้สงบไปได้ อิติปิโสต้องอิติปิโสไปต้องอิติปิโส ท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆท่องไปมากๆมากๆพอจนจิตนิ่งใช่ได้ละจะรู้จักอ๋อเนี่ยจิตสงบเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่เราไม่ท่องมนต์มันจะคิดมันมาท่องมนต์อยู่อารมณ์เดียวท่องมากๆมากๆท่องไปจนเหนื่อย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 ไม่จะหยุดอย่างนี้ เนี่ยมันจะนิ่งเงียบตรงตรงที่มันกำลังเหนื่อยมันล้าตรงเนี้ยมันจะสงบอะ
มันมันยากที่จะทำลายเอ่อความเห็นเอ่อตัวตนครับนี่ก็ตัวตัวตน
มันตรงมัน มันก็ยากอยู่ถ้า เราทำไม่ได้ถ้าทำได้แล้วก็ไม่ยากเหมือนกัน ถ้าทำได้มันก็ไม่ยาก ตอนที่มันทำไม่ได้มันก็ยาก ถ้าพยายามไม่หยุดมันก็ไม่ยาก ต้องได้ ความไม่เที่ยงเมื่อปรากฏอยู่ทุกทุกวันทุกวัน แต่ทำไมเราไม่เห็นเนี่ย เราไม่ใจเข้าเกิดขึ้นหายใจออกก็ตายแล้ว แต่เราก็ไม่เห็นเห็นเป็นเราอยู่อย่างนี้ ก็เป็นเราเป็นเรา ต้องพิจารณาบ่อยๆเบื้องต้นเนี่ยจะให้มันสงบนิ่งๆมันยากต้องพยายามพิจารณา ร่างกายนี้ไม่ใช่เราร่างกายนี้เป็นธาตุสอนไปเรื่อยๆมันต้องฟังเทศธรรมะ นั่งแล้วก็ร่างกายนี้มันไม่ใช่เราเลยสักอย่างหนึ่งนะ แยกออกมามันเป็นดินน้ำไฟลมพิษ เราสอนเราเรื่อยๆเราตรึกธรรมะตรองธรรมะไม่มีเราไม่มีเราไม่มีเรา มันหนึ่งมันก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจขึ้นก็สงบทีนึง ออกจากสมาธิมันก็หายอีกแล้วมีแต่เราแล้วก็พยายามทำอีก ต้องต้องทำทุกวัน คิดไปตอนเด็กๆสิ คิดถึงย่อๆไปเราโตขึ้นไปเรื่อยถอยหลังเป็นเด็ก อยู่ในท้องมันก็เล็กๆๆๆๆๆมันก็ยังไม่มีอะไรเลย อ่ะเพิ่งเกิดมานี่แหละ นะเกิดมาก็ค่อยๆโต อ่ะมันจะเราอยู่ตรงไหนก็ย่อไปเป็นเด็กอีกในท้องเมื่อก่อนในท้องแม่ก็ไม่มีเราอีก ก็ค่อยๆไปเล็กๆจิตก็ยึดจะเป็นเราขึ้นมาขยาย เซลล์ขยายขยายแล้วก็คิดกลับไปไม่มี เจ็ดสิบปีที่แล้วนี่ไม่มีเรามันไม่มี ลองดูลองพิจารณาดูนะ ลองนั่งพิจารณาก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอก ที่สอนวันนี้เดี๋ยวนั่งให้นั่งพิจารณาไม่ต้องถามมากแล้ววันนี้ เดี๋ยวให้นั่งพิจารณาเราในท้อง เมื่อก่อนไม่มีเราเลย เรามันก็มีมาไม่นานนี่เอง แล้วมันตายอีกก็จะไม่มีเราอีกมันอยู่ที่ไหนอะ มันเรามาอยู่ตรงไหนถามไปเรื่อย เอาปัญญาถามเราอยู่ที่ไหนผมขนเล็บฟันหนังกระดูกอยู่ส่วนไหนในร่างกายเป็นเรา ลองนั่งสมาธิต่อ บางวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องถามเยอะแล้วคำถามไม่มี
So.
ภาวนา